อาย รัดให้ มันค่ะ อยู่กับช่อง YouTube สาวบ้านขาม Channel ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะวันนี้มางานค่ะ พอดีเห็นน้องๆเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ก็ไปนำสัมภาษณ์เพิ่นมีงัวหลายแถงัวงามพร้อมเด้นี่ โอ้ย ผู้บ่าวหันมาก่อนนะ ไปรัดท้ายทั้งผลกัน สวัสดีครับโรงเรียนบ้านเปิดบ่ครับลูก เปิดมืออื่นโอ้ยไล่ไปเลี้ยงไสนี่ครับ ไปเรียนฝายไปซุมือบ่ครับนี่ ซื้อน้องหยังเนาะ ตามซื้อกันนะเดี๋ยวยังเร็วๆซื้อน้องหยังครับ เขิน โอ้ยน้องหยังวะ <laughs> เขิน น้องเขินแหม่บ่บอกน้ำเลย บ้านว่าขอกเดียวหมดบ่ค่ะ
ครับ
จักโตค่ะนี่
11ครับ
11โต ไล่ไปเลี้ยงฝายบ่ค่ะ
ครับ
โอ้ย
พอดีหยามันเด็ดครับช่วงนี้
บ่
เกี่ยวไอ้แน่ไปเลี้ยง
ไล่ไปเพิ่นไล่ไปเลี้ยงจังสี่ซุมือเลยบ่เด็กหน่อยสองคนนี่
ครับปิดเทอมกลับมาเกือบมืออยู่ครับ
เออพี่เติมกลับมา
ครับ
ไล่แบบนี้หมดแล้วจังไล่เขาคอกบ่
บ่าย 2บ่าย 3กลับมาแล้วครับแต่ว่าปกติวันนี้ครับข้างหลัง
ไอ้เพิ่มยุ้ย ถามซื้อก่อน ซื้อหยังค่ะ เอาแนะนำตัวเนี้ย
คืออุ๋ยครับ
พี่อุ้ย เลี้ยงงัวทั้งหมดจักโตค่ะ
11ครับ
ปกติเป็นงัวไทยกลางหรืองัวอย่างนี้เขาเอิ้น
งัวไทยกลางเนี่ยครับงัว
เลี้ยงแบบไร่ทุ่งบ่ค่ะ
ครับ
เลี้ยงมาแตะโดนไปคะ
หลายปีแล้วเป็น10 ปีแล้วครับ
บอกโอ้เหตุผลที่เลี้ยงงัวไทยกลางคือ
แต่มันมีม้างที่กับผสมมันบ่ทันได้ไปดีครับ
แล้วมาขี่มานำกันได้ไหม ง่วงสิคนจะมักเบิง มันสิหาเบิงยากหรอแม่ภาพจังสิไหม
ตะกี้มี เขาเฮ็ดไห้อยู่ครับช่องของเขาวิถีเด็กเลี้ยงวัว
บ่เขา
แต่เดี๋ยวนี้เขาเช้าเฮ็ดเหรอครับ
บ่
ครับ อัน หน้าเขาเฮ็ดไห้
เนี่ยค่ะเด็กหน่อยเลี้ยงงัวภาพจังสิหาเบิ่งยากอะเด้อัน ปีที่แล้วเป็นจังไดเอาเว้าสู่ฟังในเลี้ยงงัวนี่ดีบ่
ใครโอ้ปีเดียวมันเป็นโควิดครับงัวเป็นโรคหลาย
บ่
ขายมันก็บ่ได้ราคาครับ
ปีที่แล้วไข่ขาควายงัวจักโต
ปีที่แล้วรถปีนี้หาหกโต
ขายเป็นเงินเท่าใดค่ะบอกได้บ่
6-7 หมื่นนี่แหละมันว่างัวว่าใครเป็นราคาทั้งงัวเป็นโลกเขาซื้อถือครับ
เขาซื้อถือกันบ่แต่ก็เริ่มเลี้ยงตอนแรกอะมีจักโตคะ
ตีแหม่
ตอนนี้มีทั้งหมด11แม่แล้ว
ครับ
แล้วก็เด็กน้อยก็พากันมาเลี้ยงจังซี่ล่ะเนาะค่ะ เนี่ยมื้อแลงก็จะค่อยปล่อยเขาคอกเนาะ เพิ่นก็มาเลี้ยงมาซอยน้องอยู่ปอใดล่ะบุนี่
ป.3ครับ
ป.3กับปใด
ป.4
น้องมักการเลี้ยงงัวบ่ค่ะ
มากครับ เขาไปปล่อยตรงเมื่อหนานั่นปล่อยเขาหมองล้อมเขาก็เป็นผู้ไป
อ๋อ ค่ะ อ๋อขอบคุณหลายๆค่ะพี่อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
พ่ออะไรไปเลี้ยงไสค่ะ
นี่แล้วปล่อย
อ๋อ
ไปน้ำประปานี่นะ
บ่ขายปลาปลานี่บ่พ่อ
เออแม่น
เดี๋ยวสินำไปถามอยู่พุ่น พ่อเราก็ไป ค่ะนี่ก็คือวิถีชาวบ้านนะคะ พากันเอางัวไปเลี้ยง อยู่ฝายค่ะ
นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของคนเลี้ยงงัวนะคะ เป็นวิถีชาวบ้าน ที่เพิ่นพางัวเพิ่นมากินข้าวงายแล้วเพิ่นก็พาไล่งัวออกจากเรือนมาเลี้ยง ตามที่สาธารณะนะคะ อันนี้เพิ่นพามาเลี้ยงอยู่ที่สาธารณะนะคะ เป็นฝายหรือว่าเป็นประปาหมู่บ้านเพิ่นนะคะ ชาวบ้านก็สิพางัวมาเลี้ยงอยู่หม้องนี้จะเป็นการ ลดต้นทุนค่าอาหารนะคะงัวก็จะ มีเขาเอิ้นหยังงัวก็สิบ่ได้เครียดไหมคะได้ย่างออกกำลังนำแล้วก็บ่เครียด เพิ่นก็จะพามาตอนเช้าก็จะพากลับตอนประมาณบ่าย 3นะคะ เด็กน้อยก็จะมาเลี้ยงงัวนะคะเนี่ยค่ะเป็นภาพที่แบบ น่าชื่นชมเพราะว่าอดบ่ได้เลยที่จะลงรถมาถ่ายนะคะ หาเบิ่งยากแล้วค่ะเด็กน้อยที่จะมาเลี้ยงงัวนำพ่อนำแม่จั่งซี้นะคะเป็นความสุขง่ายๆแบบไม่ต้องอยู่กับโซเชียลบ่ต้องอยู่กับเกมเด็กน้อยก็มีความสุข ในการที่จะได้ออกมาแล่นไล่งัวค่ะเป็นความสุขที่บ่ต้องใช้เงินนะคะ เดี๋ยวสิไปถามน้องเพิ่นเบิ่งค่ะเพิ่นได้หยังมาเห็นเพิ่นงุ่มๆเซาๆอยู่เดี๋ยวลองไปสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งนะคะเดี๋ยวเพิ่นสิตอบเราบ่ <laughs> ไปเบิ่งกันค่ะ
เก็บหยังมาครับ น้องหยังครับ น้องเกมปอใดครับ
ป.3
โอ้ยน้องเกมป.3มาเลี้ยงงัวซุมื้อบ่ครับ มาเป็นบางมื้อบ่ มื้อนี้คือได้มาบัดเนี่ย ม่วนบ่เลี้ยงงัวเอาถามแหน่ ม่วน เลี้ยงมักเลี้ยงงัวบ่ครับ บ่ <laughs> เอาบ่แน่นั่นตะของนั่นนะ เลี้ยงงัวดีบ่ ดีอยู่แม่นบ่ครับแนะนำหมู่เด็กน้อยเด็กหมู่เขาเลี้ยงงัวเนี่ยเลี้ยงงัวเนี่ยดีจังไดเอา <laughs> มีซื้อบ่นั่นอันงัวนั่น มีซื้อหยังแน่ครับ
เรียงแน่บอกมันเนาะ
เขิน
เป็นผู้ตั้งหลายบอก
เออ เจ้าของฮักตัวใดที่สุดนั่นน่ะไปซี้ให้เบิ่งแหน่ปะ นะ ไปซี้ให้เบิ่ง งัวไปละ ไหนถ้าคุณไปซี้ให้เบิ่ง มา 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 โอ้ย ส้นสูงข่อย โอ้ย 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 บรรยากาศดีเด้อค่ะ โอ้ย งัวก็สิปล่อยกินจังซี่นะคะ ปล่อยกินไล่ทุ่ง เขาเอิ้น เพราะว่า นี่บ่ครับ ซื้อหยังครับนั่น โอ้ย ซื้อคำแพง โอ้ย นี่เหรอ หนูมักตัวนี้มากที่สุดแม่นบ่ครับ คำแพง ปล่อยเลี้ยงจังซี่หมดมื้อ เป็นภาพที่หาดูยากค่ะ น้องเก่งเนาะ นี่หยังครับ โอ้ เป็นไรงัวเขามาหานำกัน เป็นปล่อยงัวกินหญ้า น้องก็สิพากันเล่นตามภาษาเด็กน้อยนะคะ เฮ็ดหยังครับนั่น น้องก็สิพากันเล่น งัวก็สิปล่อยกินหญ้าไปจังซี่นะคะ แล้วก็น้องก็พากันเล่นนะคะ เล่นตามภาษาเด็กน้อยไปละ ก็สิม่วนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้ ม่วนตามภาษาของน้องไป ซั่นน้องสิบ่กวนน้องแล้วล่ะ ให้น้องเลี้ยงงัวซะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> มันยิ้มหวานใส่กล้อง ยิ้มหวานกัน บ่ทันได้ฮู้ชื่ออยู่ผู้นี่ ชื่ออิหยังเนาะ เดี๋ยวถามชื่อก่อน บ่ถาม คันบ่บอกชื่อบ่ไปดิ บอกชื่อก่อน เอา น้องหยังครับ น้องนิก น้องนิกอยู่ ป.ใดแล้วครับลูก ป.5 โรงเรียนใดเนาะ ดงเกลือวิทยา เยาวชนจากดงเกลือวิทยาเป็นเด็กเลี้ยงงัวนะคะ เป็นกิจกรรมที่น่าส่งเสริม น่าสนับสนุน เป็นภาพที่หาเบิ่งได้ยากแล้วค่ะ เด็กน้อยเลี้ยงงัวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้สิเห็นแต่นั่งอยู่ในโทรศัพท์ เป็นภาพที่น่าชื่นชมนะคะ ขอบคุณน้องๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่แหละค่ะ ในระหว่างที่งัวกำลังกินหญ้า ในระหว่างวันน้องๆ ก็จะหลบแดดมาอยู่ในฮ่ม มาเล่น เล่นตามประสาเด็กน้อยนะคะ เล่นกิจกรรม เฮ็ดกิจกรรมตามประสาเด็กน้อย เพิ่นก็เป็นภาพที่น่าประทับใจนะคะ เป็นภาพที่น่าชื่นชม เป็นกิจกรรมครอบครัวที่เฮ็ดให้เด็กน้อยออกห่างไกลจากโซเชียล แล้วก็หันมาเฮ็ดกิจกรรมเป็นวิถีชาวบ้าน เป็นภาพที่ เป็นภาพที่เบิ่งแล้วก็มีความสุขไปนำเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าบ่เป็นประโยชน์ก็หวังว่าจะเป็นความสุขนะคะ เป็นภาพแล้วเบิ่งแล้วก็ประทับใจค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ